สาวอิสานหลานพ่อแลสวัสดีจ้ามื้อนี้หลานพ่อแลมีเมนูถนอมอาหารมาสู่พี่น้องเบิ่งอีกแล้วจ้ะมื้อนี้หลานพ่อแลสิเฮ็ดหยังวะติมื้อนี้สิเฮ็ดแหนมเห็ด เห็ดนางฟ้าจ้ะ ดอกงามๆเลยอ่อนๆนี่เห็นบ่ตัดขาไว้แล้ว ตัดขาทำความสะอาดเบื้องต้นไว้แล้วเนาะเฮาก็มาฉีกจ้ะฉีกแบบนี้เนาะเอาเป็นฉีกเป็นเส้นน้อยๆแบบนี้มื้อนี้สิเฮ็ดใส่หนังหมูนำใส่หนังหมูกรุบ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 เนาะเดี๋ยวหลานพ่อแลสิเอาไปนึ่งจ้ะที่นี่เดี๋ยวนึ่งแล้วเดี๋ยวหลานพ่อแลสิให้เบิ่งเนาะมาจ้าที่นี่เฮามาลงมือเฮ็ดกันเลยเห็ดอันนี้หลานพ่อแลนึ่งแล้วจ้ะนึ่งแล้วเนาะนึ่งแล้วก็ไปปั้นปั้นน้ำเอาผ้าขาวบางปั้นเนาะเอาน้ำออกให้เบิดจ้ะเอาให้แห้งๆจ้ะปั้นน้ำออกให้หมดเนาะบ่ได้ใส่เห็ดหูหนูลงไปนำแห้งคือกันจ้ะเห็ดหูหนูก็ได้ปั้นน้ำออกดีๆเนาะเดี๋ยวกะละมังมันสิน้อยจ้ะเดี๋ยวหลานพ่อแลสิใส่หม้อเดี๋ยวเราใส่หนังหมูไปเดี๋ยวมันจะคนยากเนาะใส่ในหม้อใส่หนังหมูลงไปใส่หนังหมูหลายๆข้าวจ้ะข้าวเหนียวล้างอันเมือกออกแล้วเนาะหลานพ่อแลสิบ่ใส่ข้าวเหนียวหลายจ้ะเพราะว่าหลานพ่อแลสิใส่น้ำตาลลงไปนำใส่ข้าวหลายมันสิเป็นแฉะๆเละๆเนาะ น้ำตาลจ้ะ เกลือ เกลือจ้ะ อย่าฝ่าใส่หลายเนาะมันสิเค็ม อายิโนโมโตะ ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย ใครไม่กินก็ไม่ต้องใส่จ้ะ กระเทียม เราไปได้ใส่กระเทียมจีนกับกระเทียมไทยนะ ตำผสมกัน กระเทียมไทยแกะกาบออกจากกาบมันแข็ง กระเทียมจีเออกระเทียมจีนแกะกาบออกโอ้ยบอกไปบอกมาก็บอกผิดนะ กระเทียมไทยไม่ต้องแกะจ้ะ ใส่ลงไปเลย เสร็จแล้วเราก็คั่น เราเฮ็ดกินเองบ่เป็นหยังเนาะใส่มือ หลานพ่อแลมักกินหนังหมูก็ใส่หนังหมูหลายๆจ้ะ ปกติเขาเจ้าก็บ่ใส่ดอกว่าหนังหมูก็ได้ เดี๋ยวหลานพ่อแลขออนุญาต คั่นก่อนเนาะจ้ะคั่นได้ทีเดี๋ยวให้เบิ่งจ้ะ นี่จ้ะได้แล้วเห็นบ่นี่ เดี๋ยวหลานพ่อแลสิทิ้งไว้จักครึ่งชั่วโมงจ้ะ เราค่อยมาอั่น ให้ใส่ถุงกันเนาะ เดี๋ยวค่อยมากรอกใส่ถุงกันจ้ะ เรียบร้อยแล้วจ้าเนี่ย หลานพ่อแลมัดหลังจากเอาไว้ สักครึ่งชั่วโมงเนาะ เราคั่นแล้วเราก็เอาไว้ครึ่งชั่วโมงนี่ หลานพ่อแลมัดแล้วบ่ได้มัดให้เบิ่งจ้ะ มัดก็บ่ยากดอกเนาะเอาใส่มุมถุงแล้วก็มัดเลย มัดเป็นน้อยๆแบบนี้ยามกินเราก็กัดก้นเลย เห็นบ่ แหนมเห็ดใส่หนังหมูหลายๆกรอบ กรอบกรอบ ยำกึดๆเลยจ้ะมีเห็ดหูหนูพร้อม ใส่เห็ดหูหนูพอเป็นสีสันงามๆเนาะ กัดมันก็สิก่อนเป็นกึบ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 จ้ะ นี่ เรียบร้อยเรียบร้อย เดี๋ยวหลานพ่อแลสิไปเอากระปุกมาใส่เนาะเดี๋ยวเอากระปุกมาใส่ให้เบิ่งจ้ะ สิใส่กระปุกนี่ เรียงใส่กระปุกเนาะ เอาไปให้เอาไปให้หมู่อยู่โรงงานจ้ะ มื้อแลง มื้อเช้าก็กินได้แล้ว เรียบร้อยได้หน้าตา สวยไหมเอ่ย ไปละจ้ะ หลานพ่อแลก็ขอบคุณเนาะขอบคุณคนที่กดเข้ามาเบิ่งจ้ะขอบคุณสำหรับการกดติดตามจ้ะ ไว้จั่งใดไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะสวัสดีจ้า